สวัสดีค่ะ เลขฮานอยวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนอื่นก็มาดูผลของเมื่อวานก่อนนะคะ เมื่อวาน พิเศษเก้าห้าหนึ่งหนึ่งเก้า ก็มาหนึ่งเก้าในแถวเลยนะคะ หนึ่งเก้านะคะ แล้วก็เก้าหนึ่งนี่มาสองครั้งนะคะบนก็เก้าหนึ่งแต่เป็นเก้าห้าหนึ่งนะคะ ปกติหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งแปดก็ได้หนึ่งสี่กับหนึ่งแปดสองครั้งนะคะ วี ไอ พี เก้าเก้าสามสามแปด อันนี้ก็ได้เก้าสาม อันนี้ได้สามแปดนะคะตัวเด่นแต่ว่าไม่จับคู่กันนะคะ ทีนี้ดูของวันนี้ วันนี้เน้นให้ที่ หนึ่งสองกับหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดนะคะหนึ่งสองกับสองเจ็ดสองให้สองหางนะคะ หนึ่งสอง กับสองเจ็ด ให้สองหางนะคะ ตัวตัวเด่นนะคะ ให้สองหาง ส่วน เด่นรวมหนึ่งสองสามเจ็ด ก็หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดสองสามสองเจ็ดสามเจ็ดอยู่ในนี้นะคะ ในหนึ่งสองสามเจ็ดเนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็ เป็นที่แตกในวินนะคะก็มารวมทั้งหมดที่นี่นะคะ ชุดที่เน้นให้ก็คือสามสามเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดแล้วก็สองเจ็ดสาม นะคะส่วนสองหนึ่งอยู่ที่นี่นะคะสองหนึ่ง สองหนึ่งอยู่ที่นี่นี่ค่ะหนึ่งสองเจ็ดอยู่ที่นี่ ตัวนี้เป็น ชุดเทียบวิน แยกหน่อยให้นะคะ แต่ถ้าซื้อรวมในชุด ในชุดเด่นทั้งหมดเอาไปรวมกันก็ก็ได้นะคะ เพราะว่าวันนี้เขาเขาแตกในวินเยอะมากนะคะ ต้องเขียนเป็นสามแถว นะคะดิฉันจะไม่ดิฉันจะไม่เน้นให้นะคะเพราะว่า มันเป็นตัวเน้นอยู่แล้ว เขาแตกในวินนะคะ ก็ดูในส่วนไหนที่เป็น สองหนึ่งนะคะหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดนะคะหนึ่งเจ็ดนะคะ ก็ตอนนี้ก็เน้นให้แล้วหนึ่งเจ็ดสามเจ็ด หนึ่งเจ็ด สามเจ็ดสองเจ็ดนะคะ นี่ค่ะสองเจ็ดสองสามเป็น เป็นตัวฟันเรา สองเจ็ด นะคะ ตัวฟันก็คือ สองเจ็ดนะคะ สองเจ็ดสองสามสองเจ็ด นะคะ นี่ค่ะสามสอง สามสองสองสามนะคะ สามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ด ตามนี้นะคะ ดูดูด้วยนะคะในชุดในชุดกันเขาก็มีนะคะตัวไหนที่มีสองเจ็ดนะคะ สองเจ็ดสามเจ็ด หนึ่งสอง ในสามชุดนี้ แคปทันไหมคะ ไปให้นานๆ ก็แคปไม่ทัน เน้นในส่วนที่เป็นสามเจ็ดนะคะสามเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเจ็ด สามตัวนี้ นะคะ สองเจ็ด สองเจ็ดสามเจ็ดนะคะ หนึ่งเจ็ด แต่สองเม็ดให้หนึ่งสองนะคะ หนึ่งสองกับสองเจ็ดนะคะ หนึ่งสองกับสองเจ็ด ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น สวัสดีค่ะ